ตีวงล้อมยากมากเลยเมื่อกี้ มันเข้าไม่ได้ มีก้อนหินกับไอ้นี่ แล้วก็จะต้องทำการ เอารถอีกคันหนึ่ง มาเชื่อมต่อ เป็นการลงน้ำมันที่ยากมากนะฮะ เพราะว่า รถคันนี้มันเครื่องปั่นเสีย จะต้องใช้อีกคันหนึ่ง ซึ่งอยู่ฝั่งโน้นนะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ ไกลๆมาปั่น อ่า รถคันลูกก็มาช่วยแล้วนะฮะ
ทางเขาบอกว่า ทางบางจาก ดีขนาด หมด
เขาได้เท่านั้น
ทำเข่าตัวหา
เออ
ว่าซื้อเลขบ่ถึงมันเงอะงะงะยังวะ
เออ
ทำซื้อถึงเนี่ยโว้ยคล่องปันยัง
เออ
ขับรถก็บ่มีง่วง
ที่แม่นเนาะ
งานไม่อีกบ่แลนแลนได้
เออ
มันเป็นแบบนี้ก็ รับมาทางเลย